นี่คือช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยความตึงเครียดทางการเมืองซึ่งอาจส่งผลกระทบต่ออนาคตของรัฐธรรมนูญไทยไปตลอดกาลแต่มาดูกันว่าการโหวตครั้งนี้ในสภามีพลิกผันอะไรที่น่าสนใจและอาจก่อให้เกิดความเห็นแตกต่างมากมายบางทีนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไปเลย เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2568 ผู้สื่อข่าวได้รายงานผลการลงมติแบบขานชื่อรายบุคคลจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาที่ตัดสินใจเลือกใช้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคประชาชนเป็นร่างหลักสำหรับการพิจารณาในวาระที่ 2 และ 3 โดยได้คะแนนเสียงสนับสนุนชนะร่างของพรรคภูมิใจไทยด้วยคะแนน300 ต่อ 287 เสียงผลลัพธ์นี้แสดงให้เห็นถึงการรวมเสียงอย่างแน่นหนาและยุทธศาสตร์ทางการเมืองที่น่าสนใจ แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามการไม่เข้าร่วมโหวตของบางกลุ่มอาจบ่งบอกถึงความแตกแยกภายในหรือแผนการอื่นที่ซ่อนอยู่และนี่คือส่วนที่ทำให้เรื่องนี้ยิ่งน่าติดตามมากขึ้นไปอีก เพื่อให้เข้าใจง่ายสำหรับผู้เริ่มต้นศึกษาเรื่องนี้ลองนึกภาพรัฐธรรมนูญเหมือนเป็นกฎใหญ่ของประเทศที่ควบคุมการทำงานของรัฐบาลและสิทธิของประชาชนการแก้ไขรัฐธรรมนูญจึงเป็นเรื่องใหญ่เพราะอาจเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจหรือเพิ่มสิทธิใหม่ๆเช่นการเลือกตั้งที่เป็นธรรมมากขึ้นหรือการคุ้มครองสิทธิของประชาชนในด้านต่างๆครั้งนี้มีร่างแก้ไขจากหลายพรรคแต่การโหวตเลือกร่างหลักก็คือการกำหนดว่าควรใช้ร่างไหนเป็นฐานในการปรับปรุงต่อไป ดังนั้นผลการโหวตนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขแต่เป็นการสะท้อนพลังทางการเมืองในสภา คะแนน 300 เสียงที่หนุนร่างพรรคประชาชนนั้นได้มาจากการรวมพลังของพรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาชนพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชาติพรรคเป็นธรรมพรรคไทยรวมพลังและพรรคชาติพัฒนานอกจากนี้ยังมีเสียงสนับสนุนจากสมาชิกวุฒิสภาในกลุ่มพันธุ์ใหม่และกลุ่มสีขาวอีก 27 เสียงซึ่งรวมถึงบุคคลสำคัญอย่างนายชิบจิตนิยม นายชูชีพเอื้อการ นายเทวฤทธิ์มณีฉาย นายนรเศรษฐ์ปรัชญากรนางสาวนันทนานันทวโรภาสนางประทุมวงศ์สวัสดิ์นายประภาสปิ่นตกแต่งนาวาอากาศตรีวุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณนายเสรณีอนินบนนางอังคณานีรภัยจิตและนายแพทย์เปรมศักดิ์เอ พียุระซึ่งการรวมเสียงแบบนี้แสดงให้เห็นถึงความสามัคคีของฝ่ายค้านที่แข็งแกร่งแต่ที่นี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดความเห็นแตกต่างพรรคชาติไทยพัฒนาที่มี10 เสียงและเป็นพรรคฝ่ายค้านด้วยกันเองกลับไม่มีการลงคะแนนทั้งพรรคเลยเช่นเดียวกับพรรคประชาธิปัตย์ที่ไม่ร่วมโหวต15 เสียงรวมถึงบุคคลอย่างนายชวนหลีกภัยสสบัญชีรายชื่อนายชัยชนะเดชเดโชนายพิทักษ์เดชเดชเดโชสสนครศรีธรรมราชและนายเดชอิศขาวทองสสสงขลานี่อาจเป็นสัญญาณของความไม่เห็นด้วยหรือยุทธศาสตร์ที่แตกต่างจนบางคนอาจมองว่าการไม่ลงมติของฝ ให้ค้านเองนั้นเป็นการเปิดทางให้รัฐบาลได้เปรียบในอนาคตคุณคิดว่าการไม่ร่วมโหวตของพวกเขาหมายถึงความอ่อนแอหรือกลยุทธ์ฉลาดมันอาจจุดประกายความคิดเห็นที่แตกต่างกันมากมาย ในทางกลับกันคะแนน 287 เสียงที่เลือกสนับสนุนร่างพรรคภูมิใจไทยนั้นมาจากพรรคร่วมรัฐบาลเช่นพรรคภูมิใจไทยพรรคพลังประชารัฐพรรคกล้าธรรมและพรรครวมไทยสร้างชาติรวมถึงสมาชิกวุฒิสภาในกลุ่มสีน้ำเงินอย่างไรก็ตามมีเสียงฝ่ายรัฐบาลจำนวนมากที่หายไปและไม่ได้เข้าร่วมการลงมติในครั้งนี้ซึ่งนี่คือส่วนที่น่าสนใจและอาจทำให้เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นร้อนพรรคกล้าธรรมหายไป3เสียงได้แก่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงก หารัฐท่องเที่ยวและกีฬา และนายจำลองภูนวลทา สสกาฬสินธุ์พรรครวมไทยสร้างชาติหายไป 9 คนเช่นนายชัชวาลคงอุดม สสบัญชีรายชื่อ พันตรีสินทบแก้วพิจิตร สสนครปฐม และนายอนุชานาคาสาย สสบัญชีรายชื่อ พรรคพลังประชารัฐหายไป 2 คนได้แก่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ สสบัญชีรายชื่อ และนายทวีสุรบาลนอกจากนี้ยังมีสมาชิกวุฒิสภาในกลุ่มสีน้ำเงินอีกหลายคนที่ไม่อยู่ร่วมลงมติเช่นพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์นายอลงกตวรกีนายกมลรอดคล้ายนายพิสูจน์รัตนวงศ์ นายโกผีมละและนายเตชสิทธิ์ชูแก้วซึ่งการหายไปของ เสียงเหล่านี้อาจเป็นเพราะขาดเวลาเหตุฉุกเฉินส่วนตัวหรือแม้แต่การไม่เห็นด้วยกับร่างที่เสนอแต่ที่นี่คือจุดที่อาจจุดประกายความขัดแย้งบางคนอาจตีความว่าการไม่มาโหวตของหัวหน้าหนึ่งในรัฐบาลเช่นพลเอกประวิตรและร้อยเอกธรรมนัสนั้นเป็นการส่งสัญญาณการต่อต้านภายในรัฐบาลเองหรือแค่เรื่องปกติทางการเมือง มันเปิดโอกาสให้คิดว่าการเมืองไทยยังคงซับซ้อนและเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน โดยรวมแล้วการโหวตครั้งนี้ไม่เพียงแต่แสดงถึงชัยชนะของฝ่ายค้านเท่านั้นแต่ยังชี้ให้เห็นถึงพลวัตทางการเมืองที่เปลี่ยนแปลงเช่นการข้ามสายของบางกลุ่มเพื่อสนับสนุนร่างที่คิดว่าดีกว่าซึ่งอาจเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับการทำงานร่วมกันในอนาคตแต่ก็ก่อให้เกิดคำถามว่าการไม่เข้าร่วมของหลายคนจะส่งผลต่อความชอบธรรมของผลลัพธ์นี้หรือไม่คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญควรมีการเข้าร่วมจากทุกฝ่ายเพื่อให้เป็นธรรมมากขึ้นหรือคิดว่าการโหวตแบบนี้คือการแสดงความเห็นที่เสรีแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์เราชะ มาเชยทุกมุมมองที่แตกต่างกันเพื่อให้การอภิปรายนี้ยิ่งน่าสนใจ